ฮัลโหลลูก อืมตกลงเย็นนี้ว่างไหมอ่ะ
อ๋อคงไม่ได้กลับอะครับแม่
อ้าว
ครับโทษทีนะครับ ครับสวัสดีครับ
ทำไมมีเงินเข้าขอโทษนะคะ
ช่วยดูให้หน่อยค่ะมีใครโอนเงินเข้ามาหรือเปล่า
อ๋ออย่างนี้น่าจะมีคนโอนเงินเข้ามาครับ เดี๋ยวผมดูข้อมูลก่อนนะครับ อ๋อไม่มีอะไรครับมีมีคนโอนเงินเข้ามาในบัญชีของคุณพี่อะครับ
ขอบคุณนะคะค่ะ
ครับ
สวัสดีลูก
แม่ครับ เงินเดือนแรกของผมครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ อ๋อคงไม่ได้กลับอะครับ พอดีผมจะเอาเงินมาเข้าให้แม่ครับพี่ รีบใช้ครับรบกวนหน่อยนะครับพี่